สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 2 เดือน 1 พศ 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางนะครับฮานอยพิเศษผลออกอยู่ข้างบนนะครับ ครับนี่คือผลออกนะครับ ฮานอยพิเศษออก 38878 นะครับ 38878 ก็ถือว่าแนวทางผมวันนี้หลุดนะครับเลขเด่นวิ่งลูด ผมให้ที่ 18 มันออก 78 กับ 88 นะ เนาะน่าเสียดาย มันไม่มา 1 นะครับให้ 1 ออก 7 นะ ก็ได้ 18 มันออก 78 แล้วก็ 88 เลขเบิ้ลนะครับ ก็ไปกันต่อที่ ฮานอยปกติออก 40462 อันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> ผมให้ 6364 เนาะเน้นในที่ 3 3 ไม่มาเลข 6 นะครับ ใครนำ 6 ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ออก 62 ไม่ที่ 63 64 ออก 62 4 ขึ้นข้างบน นะครับ เลข 4 ไปอยู่ข้างบนนะครับ เรามาดู VIP นะครับ VIP ผลออก 10472 ก็ถือว่าเด่นวิ่งรูดหลบนะครับ ออกตัวเดียวกันนะครับ 04 นะครับ ปกติกับ VIP นะครับ เลขตัวเดียวกัน เพียงแต่หลักร้อยเนาะ ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ เด่นวิ่งรูดนี่คือแยกรอบนะครับ เรามาดูแต้มรวม แต้มรวมวันนี้ใครนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจเนาะฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด เฉพาะกิจหลุดนะครับ เข้าเฉพาะไอเช่าเข้ากาชาดนะครับ กาชาดออก 13464 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ กาชาดส่วนเฉพาะกิจหลุดนะครับ เรามาดู3นอยเราพิเศษปกติ VIP นะครับ เราดูพิเศษมีไหมครับ พิเศษไม่มีเนาะ4 กับ 9นะครับก็ถือว่าแนวทาง หลุดนะครับ เรามาดู ปกติก็ มาตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะคือเลข4นะครับไปนำ4ไปวิ่งไปรูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วน ไอ้ VIP ก็มาเลข4เหมือนกัน ไปนำ4ไปวิ่งไปรูดก็เข้านะครับสำหรับแต้มรวมนะครับคือเข้าตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้าเนาะเลข9เรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน พิเศษไม่เข้าเนาะนะครับมาเข้า04เข้าที่ปก นะครับ04เข้าที่ปก แล้วก็04เข้าที่ VIP กับวันนี้ชุดวินเข้า ปกกับ VIP เนาะตัวเดียวกันนะครับ0404นะครับอยู่ชุดนี้นะครับ แล้วก็3ตัวนะครับ014 1ตัว1ชุดวินนะครับเข้า VIP เนาะนะครับ3ตัวเข้าที่ VIP นะ ถ้าวินก็จะเข้าตัวกลับนะครับมันออก104นะครับ แล้วก็ถือว่าแต้มรวมวิ่งรูดแล้วก็เข้าเนาะนะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่3นะครับ เราไปดูฮานอยพิเศษกัน ฮานอยพิเศษวันนี้ เลขเด่น ได้เลข4กับเลข5ผมเน้นที่เลข5นะครับ ชุดนี้ผมจับ5ตัวเดียวนะครับก็จะเป็น50 52 58 59 ผมเน้นให้ 2 ชุดนะครับ ก็จะเป็น ตามจริงผมชอบทั้ง3ชุดเลย ผมชอบ58 59 แล้วก็52นะครับแต่ว่าชอบมากที่สุดก็คือ58นะครับชอบมากที่สุดคือ58 3ตัวผมจับที่458ชุดเดียวนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษ เรามาดูฮานอยปกติกันนะครับฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่นได้8กับ9นะครับ ผมเน้นที่เลข8ส่วนฮานอยปกติผมจับให้อย่างละ2ตัวนะครับ ก็จะเป็น82กับ84ส่วน9นะครับ ก็จะเป็น92กับ79 3ตัวผมจับให้ที่284ครับแต่ถามว่าผมชอบชุดไหนผมชอบ2ชุดนี้นะครับ84กับ79เราก็ชอบ2ชุดนะครับ84กับ79นะครับ กลับไปกันต่อที่ VIP เนาะ VIP เลขเด่น ได้เหมือนกันเลยนะครับ8กับ9แล้วผมก็จะจับให้2ชุดเหมือนกันนะครับ ผมเน้นที่เลข8นะครับเน้นที่เลข8ผมให้ที่84 85 94 กับ 95 3 ตัวผมให้ที่ 948 หรือ 984 ก็ได้นะครับ 48 ตัวนี้เนาะ ชุดหนึ่ง ก็ 85 กับเรามาดูแต้มรวม วันนี้ผมให้รูด 8 กับ 7 นะครับ วันนี้ผมชอบที่เลข 8 กับส่วนเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลให้ที่ 33 88 77ส่วนจุดวินนะครับพิเศษ 45 ปกติ 89 อันนี้ก็ 89 VIP 89 ก็ซ้ำนะครับอันนี้ 87 8 ซ้ำเอามาเลข 7 ตัวเดียว จะได้ชุดนี้ฉะนั้นผมเอาเลขกำลังวันตัวหนึ่งมาใส่นะครับคือเลข 3ซึ่งเลขกำลังวันเป็นเลขสูตรของผมนะครับเป็นเลข 3 ส่วนเลขกำลังวันที่ ใช้กันทั่วไปก็คือเลข 6 กับเลข 9 นะครับของวันศุกร์นะครับ ครับก็มีแค่นี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 3 เดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ